สวัสดีจ้าพี่น้อง ดูสิดูสิ อากาศครึ้มลมแห้งแห้ง ก็เลยจะทำอะไรกิน จอจอเวลาไม่ได้กินข้าวช่วงเที่ยงบ่ายสองเที่ยงถึงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้เนาะ นี่ เหมือนเดิม น้ำจิ้มซาดิสทำใส่ตู้เย็นไว้จะกินเมื่อไหร่ก็ล้วงออกมา ผักกระเพียบผักกระเพียบ มื้อนี้อยากกินฮอทดอก อยากกินฮอทดอกแดงแบบบ้านเฮา มันบ่มีแม่น้อยก็เลยต้องกินฮอทดอกไก่นะคะ ในฮอทดอกไก่มาจากร้าน ร้านร้านอีกา แต่ว่า เบิ่งปริมาณเกลือแล้ว มันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด น่าจะโอเค ส่วนมากฮอทดอกอยู่เมืองนอก มันจะเค็มค่ะพี่น้องค่ะ สาเหตุที่ไม่ค่อยอยากกินเนาะ ขึ้นฮอตฮอทดอกกันบ้านเฮาเนาะฮอทดอกแดงๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอบให้มัน จวดจวดจักหน่อยก่อนเนาะ พร้อมแล้วจ้า มาเด้อบาดนี่ อบแห้งๆสักหน่อย เป็นตาแซ่บอยู่คือเก่าหั่นละ กินพ่อแบบว่า ให้มันจวดจวดเนาะบ่ได้ไส้กรอกแดงเฮาก็กินไส้กรอกไก่นี่แหละจ้า ไว้น้ำจิ้มนี่เด้อค่ะพริกแห้งลอยเด้อจ้าเด้อ ไป จวด จวดจะจวด จวดได้แล้ว มาจ้ามาบาดนี้หืมชิมก่อน อืม พอได้อยู่ บ่ค่อยเข้มปานใด ไส้กรอกเมืองนอกอ่ะ เน้นเกลือพี่น้อง หาไส้กรอกบ่ใส่เกลือนี่ยากยากว่ามันหาทองคำอันนี้ก็อ่านจนตาปิ้น อ่านจนลูกกระตาสิออกพุ่นละ มา จวดสิคะ อืม บ่แซ่บมันสิค่าหยัง น้ำจิ้มเฮาแซ่บซะอย่าง พวด พริกยั่วๆจ้า อืม ที่สุดของที่สุด ก็ได้อยู่นะ แก้ขัดได้อยู่ ได้เลยแหละ พูดนะ พริกอีกจะค่ำก็นะพูดนะพริกทอดเป็นตอนๆนี่พี่น้อง อืม อืม สะระแหน่ ผักประจำไม่ง่ายหน่อยอันดับแรก มันมีขายนะมี โลสองร้อยกว่า บวกค่าส่งอีกเบ็ดเสร็จกับโลหนึ่งเกือบพันกูบ่กินมันละ ใส่กรอกไก่ถุงหนึ่งสิบชิ้นสิบห้าคน ราคาต่างกันมันฟ้ากับเหว ฟ้าก็ดับเบิลเหว สิบห้าคนหนึ่ง สิบอกว่า พริกหยวกนะ ถ้าสีอ่อนๆแบบนี้เผ็ดค่ะ ถ้าเห็นกินสีเขียวเข้มๆบ่ปานใด อันนี้เผ็ดค่ะ บอกพี่น้องตรงๆ สีเขียวอ่อนเผ็ดจ้ะ ลูกชิ้นเราเลือดมาก สิบห้าโคนเราก็แซ่บได้ มื้ออื่นมีงานไทยอีกแล้ว อยู่ทางเหนืออีกคือกัน แต่ว่าบ่ได้ไปดอก น้องขวัญเฮ็ดงาน ไปเที่ยวที่แล้ว <coughs> ลูกชิ้นยืนซื้อคิวยาวว่าซั่น บางอย่างแม่น้อยก็ลงทุนซื้อกินจะได้ของไทย มันแพงก็ซื้อ บางอย่างก็ บ่อันใดพอเอามาทดแทนได้ก็เอา ก็ <coughs> ขึ้นอยู่ ที่ว่าเราอยากกินหรือเราทดแทนได้เนาะ อันนี้ในในสไตล์แม่ไหย่น้อยเด้แต่ว่าพี่น้องแม่น้อยบ่รู้ อืม อืมเผ็ด เผ็ดสะเดิดแซ่บ อีก ไหนๆอยากแล้วก็เอามันสมใจแม่น้อยเฮ็ดน้ำจิ้มไว้ ส่วนตัวจะกินเมื่อไหร่ก็สบายนี่ พริกจ้ะ อืม พริกทอดที่แม่น้อยใส่ไว้บ่หยาบเด้บ่เหนียว ว้ายบักพริกดีขึ้นหลัง อืม เจ็บหาคนก็แซ่บ เผ็ดนะแซ่บ โอ้ย ปางตาย เผ็ดออกห่อนพี่น้องพริกอันนี้ ถึงเผ็ดก็กินต่อ โอ้ย โอ้ย สมใจของบ้าบัน ซาดิสสมใจมาก ออกค่อนหูน้ำมูกง่าย อืม สู้ตายพี่น้อง ขอกินต่อไม่รอแล้วจ้ะ อีกหนึ่งคำ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ